สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแพนอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการอัปเดตกติกาแล้วก็เงื่อนไขของกีฬาวอลเลย์บอลในรอบไฟนอลรายการ วี เอ็น แอล ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ เมื่อวานเนี่ยก็ได้มีการแข่งไปแล้ว สอง คู่นะคะ ก็คือคู่แรกจะเป็นบราซิลเจอกับทีมชาติญี่ปุ่น แล้วก็คู่ที่สองก็จะเป็นสหรัฐอเมริกาเจอกับทีมชาติเซอร์เบียนะคะ ผลการแข่งขันก็คือ สอง ทีมที่เข้าไปรอคือบราซิลกับทีมชาติเซอร์เบียนะคะ ส่วน สอง ทีมที่ต้องกลับบ้านไปก่อนเลยก็คือญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐอเมริกาแชมป์เก่านะคะ โอเค อันนี้เป็นอัปเดตคร่าวๆนะคะ แล้วก็พูดถึงเงื่อนไขเนี่ยแพนก็เพิ่งทราบเมื่อวานตอนที่ดูคู่บราซิลนะคะ เป็นการอัปเดตเงื่อนไขของการขอเวลานอกของเกมการแข่งขันรอบไฟนอลนะคะ จากเดิมที่การขอเวลานอกเนี่ยจะขอได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นต่อเกมนะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นขอได้สองครั้งต่อเกมนะคะ กลับมาใช้กฎเดิมนะ แต่มีเงื่อนไขนิดนึงก็คือครึ่งเกมหนึ่งครั้ง แล้วก็ท้ายเกมอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือจะงงๆนิดนึงนะ จากเดิมที่จะมี technical timeout ในแต้มที่แปด แล้วก็แต้มที่สิบหก ใช่ไหมคะ ก็ได้เปลี่ยนมาเป็น technical timeout แค่ครั้งเดียวก็คือในแต้มที่สิบสองนะคะ ส่วนการขอเวลานอกของโค้ชที่ต้องการที่จะแบบว่าโอ๊ยแต้มไหลแล้ว ต้องการจะดึงสติลูกทีม ต้องการที่จะพักเกมไว้ก่อน ทีมตรงข้ามกดดันทีมเราเหลือเกิน ต้องการที่จะเบรกเกมเนี่ย ก็สามารถขอเวลานอกเพื่อแก้เกมได้นะคะ โดยการขอเวลานอกก็จะขอได้ก่อนแต้มที่สิบสอง ขอได้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็หลังแต้มที่สิบสอง ขอได้อีกหนึ่งครั้ง ทีนี้หลายคนถามว่าถ้าแบบแต้มที่หนึ่งถึงแต้มที่สิบเอ็ด เราไม่ได้ขอเนี่ย เราเอาไปใช้รอบหลังได้ไหม คำตอบคือไม่ได้นะคะ ถ้าครึ่งแรกเราไม่ได้ใช้ เขาจะตัดทันทีนะคะ ครึ่งหลังก็ขอได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เพื่อให้เกมมันแบบว่ากระชับแล้วก็รันไปตามเวลานะ ซึ่งก็ <laughs> ไม่รู้มันกดดันนักกีฬากดดันโค้ชกดดันทุกอย่างเลยนะ แต่ว่ามันเป็นกำไรของคนดูนะคะ เออ คนดูก็สนุกม่วนจอยนะคะ ส่วนกติกาที่สองนะคะ ก็มีการล้างคะแนนทั้งหมดเลย จากรอบแรกของทั้ง สิบหก ทีม แต่ไม่ใช่ว่าล้างทุกคนคะแนนเป็นศูนย์นะ แต่ว่าคะแนนก็จะคงไว้อย่างนั้นนะคะ แต่สถิติทุกอย่างเนี่ยก็จะเริ่มนับกันใหม่นะคะ มือเซต คนทำคะแนนยอดเยี่ยม คนเสิร์ฟดี เอ่อ best blocker best digger best libero อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะนับคะแนนกันใหม่หมดเลย เพื่อที่จะได้นักกีฬายอดเยี่ยมในแต่ละตำแหน่งนั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ มีสองข่าวก่อนที่เราจะไปเชียร์วอลเลย์บอลสาวไทยคืนนี้กันนะคะ ก็มาร่วมใจเชียร์สาวไทยกันตอนสี่ทุ่มครึ่งนะคะ เปิดทีวีได้เลย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงไว้ด้านล่างได้เลย แพนอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้แพนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ